ช่วงแลหน้าประเทศไทย
เหลียวหลังแลหน้าในช่วงที่สองยังอยู่กับผมปราเมศเหล็กเพชรนะครับในช่วงที่สองนะครับพบกับคุณวันธนาชีวดุษฎีนะฮะที่จะมาส่องสะท้อนมุมมอง ในเรื่องการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะและเป็นที่น่าสังเกตนะเวลาใกล้ๆถึง การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลทีไรนะฮะก็จะมีกระแสข่าวมีการปล่อยข่าวออกมา เรื่องการที่จะเปลี่ยนตัวนายกนะแล้วการอภิปรายครั้งนี้นะท่ามกลางอย่างที่ชัยงามเมืองแมนพูดไปตอนแรกนะเอ๊ะทำไมมีข่าวมวยล้มเยอะจังเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะปมเหล่านี้นะมีคำตอบมีมุมมองอีกมุมมองที่น่าสนใจจากคุณวัฒนาชีวดุษฎีนะครับสวัสดีครับพี่หนูนา
อ๋อสวัสดีค่ะคุณปราเมศแล้วก็ท่านผู้ฟังนะ
ครับ
ก็จริงๆก็ไม่ได้ตื่นเต้นกับเรื่อง <laughs> การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตื่นเต้นสิทำไมไม่ตื่นเต้นผมมาตื่นเต้นเป็นจังเลยเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับเนี่ย
คือคือคือต้องบอกว่าชื่อชั้นของพรรคฝ่ายค้านภายใต้แกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะกี่ยุคกี่สมัยเนี่ยมันมันมันแก้ไม่ตกนะเพราะว่าด้วยความที่พรรค
แม่ ครับ
ที่ขึ้นชื่อลือชาว่ามีฝีไม้ลายมือในแง่ของการตรวจสอบในอดีตก็เป็นพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ ในยุคหลังมานี้ก็ดูเหมือนก็จะเป็น กับพรรคก้าวไกล ของคุณธนาธรเนี่ยแหละนะที่พอจะฝากความหวังเอาไว้ได้เพราะว่าในภาวะที่พรรคเพื่อไทยเองมันก็เกิดศึกในมาตลอดแล้วก็อย่างที่ ทราบทราบกันอยู่ว่าเริ่มมี แล้วก็บอกไว้นะที่นี้แล้วว่ามีนายทุนที่ นักธุรกิจใหญ่มาได้ค่ายพลังงานที่เข้าไปแทรกแซง จริงๆแล้วก็คือเข้าไปแทรกแซงบทบาทก็ชี้ชัดไม่ได้แพ้ไปกับข้อกล่าวหาเดิมๆที่ว่า นายใหญ่นายหญิงอะไรหรอกนะแต่คราวนี้เปลี่ยนจากมือกลุ่มทุนเป็นนายทุนคนนี้ซึ่งสามารถ แทรกซ้อน เซาะเข้าไปทั้งฝั่งรัฐบาล ขั้ว บิ๊กปอที่ใหญ่ขั้วอะไรต่ออะไรเนี่ยจนก็จนให้แล้วก็สะท้อนมาผ่านหน้าตา
ครับ
connection ของประธานคณะทำงานข้อมูลฝ่ายค้าน อย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรเนี่ยก็มีข้อครหามานะว่าเหมือนก็เป็นเด็กในคาถาเป็นสายเป็นสายตรงอะนะมันก็เลยดูทำให้
ครับ
ข้อความน่าเชื่อถือหรือว่าอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็ยัง
ตั้งข้อสังเกตเลย
มันไม่เต็มร้อยนะคุณปรเมศในแวดวงนักการเมือง
อ่า ตกเต็มร้อยไหมเหรอ
กันเอง
ครับ
เพราะว่าคือคือก็ยอมรับว่าคุณโจ้เนี่ยคราวก่อนเนี่ยช่วงเดือนกุมภาที่ปีที่แล้วปีหกสามที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมก็
ครับ
ทำผลงานไว้ที่ไม่ได้น่าประทับใจเหมือนกับว่าเออไปบอกข้อสอบเขาทั้งหมดแล้วบางช่วงบางตอนก็พูดตอบแทน <laughs> พูดตอบด้วยซ้ำไปอ่ะมันก็เลยแล้วอ่านงวดนี้คุณโจ้ก็มาตีเอ่อ ประเด็นโหมโรงไว้ด้วยเรื่องสัญญารถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งโดยปกติเนี่ยเขาไม่ค่อยบอกกันว่าอะไรกันล่วงหน้าเป็นเดือนขนาดนี้หรอกคุณปรเมศ
ปกติไม่บอกด้วยไม่บอกเลยอ่า
มันก็เลยมันก็เลยเหมือนว่าหลายๆครั้งที่เราซึมซับจากสื่อหน้าสื่อหลักเนี่ยพอคุณโจ้มาตั้งโต๊ะแถลงข่าวก็ไม่ได้เป็นที่ฮือฮาอะไรมากมายสื่อก็ไม่ได้ให้ความสลักสำคัญพูดง่ายๆว่าถ้า
ครับ
ถ้าเป็นข่าวก็ให้สักสามดาวเนี่ยจากห้าดาวมันก็เลยแบบไม่ได้ ดูดูไม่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 เชื่อน้ำอิ่วอ่ะแล้วก็
อืม
คุณดูสิคุณปรเมศท่านผู้ฟัง
ครับ
การหารือ รอบนอกเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาเนี่ย หรือแม้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ พรรคร่วมฝ่ายค้านก็ยังกักข้อมูลไม่กล้าแบกข้อมูลให้เห็นนะ
อื
ยังกักกักกันอยู่แม้แต่ว่าไปประชุมกันที่พรรคเสรีรวมไทยของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
ม ครับ
เอ่อก็มีพยายามจะร่วมไม้ร่วมมือหลังจากที่ เอ่อเสียหน้าเสียตาไปกับการที่ไปมีสองสาว <laughs> สมาชิกสสพรรคเพื่อไทยดันไปถอนชื่อออกแล้วก็เดินตามมาด้วยข้อครหาว่าคุณ ศิระเจนจาคะเนี่ยนะที่ถูกยื่นถอดถอนเนี่ย เหมือนว่าเอ๊ะไปถูกแจกก้งแจกกล้วยมีข้อแลกเปลี่ยนมีอะไรต่ออะไรเปล่าจนกระทั่ง
ทำไมถอนทำไมถอนเนี่ย
แก้หน้า เออก็ไปแก้หน้ากันอีกทีหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ตีตกคำร้องไปทีนี้ก็เหมือนกับมันก็เลยสะท้อนภาพของการมีดีลการเมืองอะไรกันระหว่างแกนนำพรรคพลังประชารัฐกับนายทุนที่สนิทชิดเชื้อกับทั้งสองฝั่งเป็นตัว
ครับ
playmaker make a deal อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะออกมาให้ได้ยินได้ฟังอยู่เนืองๆแหละเพราะฉะนั้นถ้าส่องดูชื่อรอบแรกที่เป็นข่าวออกมาเนี่ย
อืม
ก็ไปตอกย้ำแผลอีกเพราะว่า พอฉายหนังตัวอย่างมาบอกว่าจะเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นรายบุคคล เพื่อที่ว่าจะถ้าเป็นเอ่อรัฐบาลทั้งคณะเดี๋ยวก็มันก็ช่วยกันอีกแล้วแต่เดี๋ยวรัฐบาลก็จะใช้แท็กติกมอบหมายให้คนคนบางคนอาจจะเป็นวิษณุเครืองามที่มาตอบแทนครม.ทั้งคณะซึ่งก็
ครับ
เสียของเปล่าก็เลยออกมาเป็นญัตติเชือดรายบุคคลแต่รายบุคคลที่ว่าที่ฉายหนังตัวอย่างมาเนี่ยก็มีประกอบด้วยนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็
เป้าหลักเลย
บิ๊กป๊อกอนุพงษ์เผ่าจินดาคุณอนุทินชาญวีรกุลคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์คุณสุชาติชมกลิ่น รวมแล้วห้าคนเนี่ย
ครับ
คุณสังเกตว่ามันขาดชื่อใครไป
อืมบิ๊กป้อมหรือเปล่าครั้งที่แล้วที่ได้ไว้วางใจเยอะที่สุดด้วย สองจุดเจ็ด เสียงครั้งที่แล้ว
นั่น นั่นไง
คนอื่นได้ สองจุดเจ็ดสอง เอง
แล้วแล้ว
โดนวิจารณ์มากด้วยครั้งที่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้กระเทือนซางอะไรเลยตอบก็เหมือนไม่ได้ตอบด้วยซ้ำแต่ได้คะแนนมากที่สุด
สองจุดเจ็ดเสียงจำได้เลย
เออมันก็เป็น เป็นเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งและคราวนี้พอโหมลงออกมาอ้าวไม่มีชื่อบิ๊กป้อมแต่เขาก็อ่ะไม่อยากจะไป มองในแง่ร้ายเดี๋ยวรอบต่อๆไปก็ต้องมาดีเบตกันว่าแล้วเปิดเผยออกมาแล้วจะมีชื่อบิ๊กป้อม ในฐานะผู้มีส่วนคือถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องการรับผิดชอบเรื่องแรงงานต่างด้าว อ่า ก็ พลเอกประวิตรก็ดูแลเรื่องความมั่นคงใน part ของแรงงานตรงนี้อยู่ด้วยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีการ
ครับ
clear cut ตัดตอนกันถึงแค่รัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นหรือเปล่าอ่าอย่างเงี้ยก็ก็มันอย่างที่บอกแหละอย่าว่าแต่ประชาชนเขาจะไม่ไว้วางใจไม่เชื่อถือไม่เชื่อน้ำยาเลยพรรคร่วมฝ่ายค้านเองก็ไม่กล้าอย่างที่บอกยังต้อง
อืม
เอ่อคือคือกักกักแล้วก็คงจะมีแน่นอนแหละเรื่องการกักข้อมูลเนี่ยจะมาบอก
แน่นอนครับ
ทางทางผู้หลักผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยแม้แต่คุณโจ้เองคุณประเสริฐจันทรรวงทองเองจะพูดว่าเฮ้ยจะได้มาแชร์ข้อมูลกันจะได้มาจัดเรียงผู้อภิปรายไม่ให้ซับซ้อนซ้ำซ้อนกันในต่ออะไรแต่ว่า มันก็ไว้วางใจไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเผลอๆพอบอกหัวข้อไปก็จะมีมือปืนรับจ้างไปทำคำตอบไปขายซะอีกอ่ะ คือคือไม่ช่วยกันตีและยังจะไปช่วยกันหาคำตอบให้ฝ่ายตรงข้ามอย่างนี้อีกก็ไม่ไหวนะคุณประเมศและโดยที่ว่า
ครับ
เสียงของรัฐบาลเขาก็มั่นคงปุ๊กปักอย่างเงี้ยต่อให้คุณ เอ่ออภิปรายกันไปอย่าอย่าพูดเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยนะคุณประเมศขำอ่ะ สามวันเนี่ยแล้วคุณชกให้เข้าเป้าเอาเนื้อเนื้อเน้นๆแค่สองวันคุณทำให้ได้ก่อนเถอะ อันนี้ก็ต้องขอปรามาสเอาไว้ล่วงหน้าเลยนะ
อืม
คือ
ครับ
คืออย่ามาพูดแบบเป็น เอ่อไอ้เรื่องความล้มเหลวของการแก้ไขการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด แล้วก็การฟื้นฟูเยียวยาผลกระทบจากโควิดเนี่ย เอ่อพี่น้องประชาชนก็ ไม่ได้ฝากความหวังไว้กับฝ่ายค้านหรอกเพราะว่าก็บ่นมาเยอะแสดงออกเรียกร้องอะไรกันมาเองก็เยอะ ก็ยังไม่ได้ผลประโยชน์พ้นผลเลยเลยแล้วมันก็จะไปเหมือนไปเอาเรียบเรียงเสียงประสานไปเสียงตำหนิติเตียนวิพากษ์วิจารณ์ ในสภาก็เหมือนเป็นแค่เปิดช่องเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านทั้งหลาย
ทำอะไรรัฐบาลไม่ได้แบบนี้ครับ
เออไปไปแค่เสนอแนะติติงด่าทอว่าช่วยไม่มีประสิทธิภาพเยอะเยียวยาแค่จิ๊บๆมันแค่ผิวๆไม่สามารถที่จะไปช่วยต่อลมหายใจให้พี่น้องประชาชนผู้ประกอบการ ใครต่อใครที่ได้รับผลกระทบอย่างแสนสาหัสสากรรจ์ในเวลานี้ก็ดูเหมือนรัฐบาลพูดไปก็เอาน้ำรดหัวตอไปนะเขาก็ข้อเสนอแนะอะไรก็ไม่ได้เอาไปทำหรอกเขาก็ยังมุ่งมั่นในการที่จะแจกเงินแจกเงินจิ๊บๆเพื่อเป็นการประทังก็บอกแล้วว่าเป็นมะเร็งแต่เอายาแก้ปวดให้กิน
ครับ
ไปประทักประทังไปเผื่อคนกินเข้าไปแล้วจะเคลิ้มเคลิ้มว่าเออได้กินยาแล้วก็อาจจะรู้สึกดีขึ้นนิดหน่อยแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
อืม
ผู้ประกอบการรายย่อยที่เริ่มจะประทังตัวประคับประคองตัวไม่ไหวมันหมดและกินทุนกินตัวไปเรื่อยๆเนี่ยก็ล้มหายตายจากไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วยิ่งรัฐบาลปล่อยให้โครงสร้างพื้นฐานมันผุกร่อนทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆเนี่ยคุณประเมศ เห็นไหมว่ารอบบ้านเขา
ครับ
ฟื้นตัวแล้วก็ต้องมีการ ปรับผูซ่อมแซมภาคการผลิตหน่วยผลิตบุคลากรที่เป็นภาคแรงงานของไทยซึ่งปัจจุบันไม่ได้อยู่ในภาวะได้เปรียบแรงงานชาติอื่นอีกต่อไปแล้วมันละเลยภาคของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลมาเยอะแยะมากมาย เอาแค่เรื่องภาษาเนี่ยเราก็เสียเปรียบเวียดนามสปป.ลาวหรือแม้แต่เมียนมาหรือแม้แต่กัมพูชาด้วยซ้ำเพราะว่าแรงงานไทยก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะพัฒนาตัวเองคือก็จะไปโทษก็ไม่ได้นะอยู่กับภาวะปัจจุบันมาเจ็ดปีเนี่ยก็ อาปากกัดตีนถีบข้าวสารจะกรอกหม้อเข้าไปเนี่ยมันก็จะยากแล้วกับ ภาวะที่จะตกงานรายวันเนี่ยก็ทำให้เกิดความเครียดมากแล้วแล้วก็คงไม่มีทุนรอนที่ไหนไม่มีกระจิตกระใจอะไรที่จะไปพัฒนาเรื่อง ความรู้ที่จะเพิ่มศักยภาพให้ตัวเองไม่ว่าจะเป็นต้นทุนด้านภาษาต้นทุนทางด้าน ไฮเทคเทคโนโลยีให้ก้าวล้ำทันยุคอย่างที่ พูดกันมงโวโวไป หาเสียงไปเรื่อยไอ้เรื่อง government ไอ้ประเทศดิจิทัลอะไรต่ออะไรเนี่ย โอ้ มัน พูดไปก็ เหม็นขี้ฟันนะมันก็โม้เปล่าๆเนี่ยเพราะนั้น ภาคของการพัฒนาทรัพยากรหรือหน่วยผลิตของชาติเนี่ย
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยได้สูญเสียโอกาสในการเพิ่มศักยภาพแต่ขีดความสามารถทางการแข่งขันของตัวเองไปนานแล้วคุณปรเมศ อันเนี้ยก็น่าเสียดายกับเจ็ดปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ต้องไปคาดคาดหวังกับเรื่องของไอ้แผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเนี่ย ควรจะต้องยอมรับความจริงกันนะว่ามันไม่ทันจริงๆแล้วมันเอาแล้วก็มันก็ต้องสูญเสียงบประมาณงบประมาณอะไรในการจัดทำไปแล้วก็ต้องก็ต้อง
อืม
ยอมให้มัน ละลายแม่น้ำไปแล้วก็ต้องคนหนักหน้าคนที่ต้องเข้ามารับภาระใหม่นะคุณปรเมศ
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรแล้วก็ คุณเห็นไหมล่ะว่า
โอ้โหอันนี้สังคมพึ่งหวังไม่ได้เลยฮะ
เดี๋ยวพอ คุณ
ปกติการตรวจสอบแบบนี้นะฮะต้องการตรวจสอบเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยได้ทำงานดีขึ้นหรือถ้ามีเรื่องทุจริตก็ต้องล้มแล้วเลือกตั้งกันใหม่เลยถ้าแบบนี้มันก็แหม
ไม่มี
มันจะทำให้การบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพขึ้นไง
ก็ถึงได้บอกว่า คาด คาดหวังไม่ได้จากพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนหลัก แต่อาจจะแอบ
เอาอย่างนั้นก้าวไกลเราล่ะก้าวไกล
ลึกๆแต่แอบจะฝากความหวังลึกๆได้กับพรรคก้าวไกลเผื่อจะมีเซอร์ไพรส์
อ่า ครับ
เอออย่างคราวก่อนที่มีเรื่องใช่ไหมเอกสาร ข้อมูลจัดส่งจัดซื้ออาวุธอะไรในของกองทุนกองทัพที่ออกมา ทางสสของพรรคก้าวไกล ก็ก็ก็อาจจะสะเทือนเลื่อนลั่นได้แต่ในแง่ว่าในภาพรวมเนี่ยถามว่ามันจะทำอะไรได้ไหมยากแล้วก็ไอ้ทุกครั้งที่คุณปรเมศเกริ่นมาบอกว่าจะมีข่าว เรื่องของการปรับเปลี่ยนตัว หัวขบวนรัฐบาลเนี่ย น่าจะออกมาจาก <laughs> พวกที่อยากจะขึ้นไปมีอำนาจ ในขั้ว
มีด้วยเหรอ
ของรัฐบาลกันเองนั่นแหละที่ปล่อยออกมาทุกครั้งอ่ะมันก็มาตามเทศกาล
สัปดาห์ที่แล้วแรงนะสัปดาห์ที่แล้วแรงๆนะ
คือทีนี้ว่า
ปล่อยออกมาซะแรงเชียว
ก็ด้วยว่าสถานการณ์การเมืองและก็โควิดมันก็ยังไม่เสื่อมซาลงไปมันยังไม่สามารถบริหารจัดการได้อย่างดีเนี่ยที่พูดกันจริงๆแล้วเนี่ย คุณเห็นไหมว่าถ้าเป็นรัฐบาลอื่นๆพลเรือนเนี่ยถูกด่ายับเยินไปแล้วแล้วอย่างปัญหา ค่า พี เอ็ม สองห้า ที่เป็น
ฝุ่น
ฝุ่นควันพิษเนี่ย
ครับ
รัฐบาลดูเหมือนไม่ได้แก้อะไรเลยนะคุณปรเมศ
อืม
ชาวบ้านชาวช่องก็ต้องทนรับกับคุณภาพชีวิตที่ ต่ำต่ำมากเสื่อมทรุด แบบมากที่สุดใน ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำเนี่ย คือรัฐบาลเนี่ยเหมือนกับแค่ประทับประทังให้พอขึ้นชื่อได้ว่ามีรัฐบาลแต่ว่า ไอ้ควรที่จะต้องแก้ปัญหาที่เป็นปัญหาวิกฤตลึกๆจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ถูกแก้โดยที่โครงสร้างที่ต้นตอที่อะไรต่ออะไรมันเหมือนเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซะเกือบทั้งหมดเนี่ยคุณประเมศ แล้วอันนี้ก็พูด หลายฝ่ายก็พูดตรงกันนะแล้วก็ไปเสียงสะท้อนเนี่ยฟังกับพี่น้องประชาชน เอาแบบที่ไม่ต้องผ่านโพลพอพกันด้าของรัฐบาลหรือ ไอ โอ ฝั่งสนับสนุนลุงตู่นะ อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่า อ่ะคุณแลเห็นไหมล่ะว่ามันมีการแก้ปัญหาอะไรที่มันเป็นแบบ เนื้อแท้บ้าง ยากอยู่ที่จะมองหามองเห็นแต่ด้วยว่ารัฐบาลลุงตู่เขาก็มีเอ่ออำนาจพิเศษในการรองรับ support อยู่มันถึงได้เป็นตุ๊กตาล้มลุกอยู่เนี้ยเออคือถูกชกถูกอะไรจะอะไรต่ออะไรเอง และไอ้เรื่องพรรคร่วมรัฐบาลจะเลิกเกาะแข้งเกาะขากระโดดออกไปเนี่ยคุณอย่าไปหวังเลยนะเพราะว่าสมัยนี้ก็คิดแต่ว่าประโยชน์ส่วนตนส่วนพรรคขอให้ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลก่อนเพราะขนาดเป็นรัฐบาลก็ยัง <laughs> ไม่ได้ถูกให้ค่าตีราคาเป็นแค่ไม้ประดับขนาดนี้แล้วถ้าเกิดโดดออกไปอยู่ข้างนอกนี่ตายเลยยิ่งกว่า
อืม
ยิ่งกว่าคำว่าอดอยากปากแห้งไปอีกอะมันอกไม่ไส้ขมท้องกิ่วนี้ก็คงไม่มีนักการเมืองเอ่อ ฝ่ายรัฐบาลที่จะตัดสินใจด้วยความกล้าหาญขายอุดมการณ์กินก่อนอุดมการณ์ออกไปพร้อมตายการเป็นสภาวะฝ่ายค้านคงไม่ใช่คงไม่มีในยุคนี้เพราะว่า ทุกคนก็เห็นแก่ตัวนะ ไม่ได้พูดถึงประโยชน์ส่วนรวมเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า
ครับ
แนวรบ ถ้าคุณตู่จะไปเนี่ย มันก็ต้องมาจากการที่ อำนาจพิเศษที่อุ้มชูก็อยู่นี่แหละว่า จะหมดความอดทนกับรัฐบาลที่ ฝีไม้ลายมือยังไม่เข้าขั้นมืออาชีพอย่างที่คาดหวังหรือเปล่า ก็แล้วก็ประกอบกับ เนี่ยเดี๋ยวก็เริ่มแล้วเมื่อวานคุณหมอกแลเห็นเนี่ยพอบอกว่าเริ่มจะมีการชุมนุมนู่นนี่นั่น ความอดทนอดกลั้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย มันก็น้อยลง ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองเพราะว่าตำรวจเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็น เอ่อตำบลกระสุนตก แทนรัฐบาลอยู่เลยนะในทุกๆในเกือบทุกเรื่องโดยเฉพาะบ่อนเอ่ยแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่มีกระบวนการลักลอบเข้ามาโดยมีเรื่องส่วยเรื่องอะไรต่ออะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณแลเห็นไหมว่าตำรวจเนี่ย ก็ซวยอยู่ฝ่ายเดียวจริงๆไม่ได้บอกว่าไม่ได้ผิดนะ ก็ผิด มีส่วนร่วมบางคนบางนายที่เป็นตำรวจเลวแล้วก็ไปหากินเนี่ยตำรวจดีๆเขาก็มีนะต้องให้ความเป็นธรรมแต่ว่าสีกากีทำสีเดียวทำไม่ได้หรอกคุณปรเมศ
อืม ครับ
จะต้องมีสีอื่นใช่ไหมสีกากีอย่างอื่นน่ะฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทย
อืม มันมีเกี่ยวข้องหลายหน่วยงาน
เออแล้วก็สีเขียวอือๆที่ดูแลชายแดนเนี่ยก็ที่พยายามจะลูบหน้าปาดจมูกปกป้องเคลียร์คัดตัดตอนกันไปเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็ทำงานลำบากอยู่เป็นจำเลยของสังคมในขณะเดียวกันถ้าไม่ดัดจริต ก็ต้องยอมรับความจริงว่าตำรวจกินข้าวไม่ได้กินหญ้าไม่ได้กินอากาศธาตุ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นไอ้งบประมาณสนับสนุนที่เป็นงบประมาณนอกระบบอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่เรียกว่าสวยหรือจะเรียกว่าอะไรก็ก็แล้วแต่ มันก็ต้องมีอ่ะทั้งนั้นแหละประเทศไทยอ่ะมีตั้งแต่บรรพกาลไหนแล้วแล้วบ่อนการพนันก็มีอยู่คู่มาจากโบราณกาลถึงได้บอกว่า
อืม
มันก็ก่อให้เกิดกระทบเหมือนกันว่าตำรวจก็ต้องเอาตัวรอดเพราะนั้นพอมีกลุ่มผู้ชุมนุมเริ่มออกมาที่ลานจามจุรีสแควร์ นี่ถึงขนาดผบ.ตร.ก็บอกอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเนี่ยเริ่มไอ้ภาพความละมุนละม่อมในการปราบปรามก็หายไปแล้วอันนี้เริ่มมีกลุ่มผู้ชุมนุมเพียงหยิบมือ ก็ไปใช้กำลังกำลังอะไรกันอย่างรุนแรงเกินเหตุแล้ว
ครับ
มันมันก็จะเป็นและแถมยังมีเสียงอ่ะปรับปลายเสียงประทัดยักษ์
อืม
คล้ายวัตถุระเบิดเข้ามาแจมเนี่ยดูสถานการณ์ก็จุดสุมไฟไม่รู้ใครจะเป็นฝ่ายเร่ง โหมไฟกันแน่นะคุณปรเมศ
นี่ละสินี่ละสิ
เพราะว่าโดย โดยสถานการณ์แบบนี้ถ้ายิ่งมีม็อบความไม่พึงพอใจของประชาชนเกือบทุกกลุ่มแล้วนะ แล้วก็ออกมารวมกับการที่มันถูกกดกันเอาไว้มากๆแล้วก็ถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวแล้วก็ฝ่าย
ครับ
พรรคก้าวไกลเองก็หึ่มหึ่มหึ่มที่จะเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเข้าไปในสภาอีกนะ ก็แล้วก็คุณไพบูลย์นิติตะวัน
อืม
จากขาเก่าเจ้าประจำของพรรคพลังประชารัฐก็ประกาศขัดขวางทุกวิถีทางอยู่แล้วเนี่ยเพราะนั้น
อีกหนึ่งนาทีแล้วพี่หนูนา
การเมืองก็เลย กลับมาเข้มข้นมากขึ้นหนึ่งนาทีที่ว่าที่จะทิ้งไว้เนี่ยก็คือว่า
ครับ
แม้ว่าเอ่อ การอภิปรายจะเกิดขึ้นแต่เราก็เชื่อว่า ไม่สามารถที่จะทำอะไรกับในส่วนของรัฐบาลได้อะถ้าไม่สามารถที่จะมีใบเสร็จมีหลักฐานที่จะแสดงให้เห็นถึงว่าไม่โปร่งใสการใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เกี่ยวเนื่องจากผลกระทบเยียวยาเรื่อง โควิดหรือโครงการต่างๆนานาที่ก็ยังเย้ยฟ้าท้าดินกันอยู่จัดซื้อจัดจ้างแพงอย่างล่าสุดก็ไอโซลาร์เซลล์อะไรของกอรมนนี่รู้สึกกอรมนนี่จะเป็นจุดอ่อนเลยนะแล้วก็อ้อต้องไม่ลืมว่านายกรัฐมนตรีก็เป็น บิ๊กเป็นหัวหน่วยนำของกอรมนด้วยโดยตำแหน่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น
ครับ
มันก็จะมีกลิ่นโชยตุ่ๆอะไรออกมาเรื่อยๆก็ต้องคอยติดตามดูว่าในช่วงเดือน กลางเดือนกุมภาที่ว่าจะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันเนี่ยจะเป็นเพียงการ อภิปราย ตามประเพณีเพื่อรักษาสิทธิ์อย่างที่เด็กๆพลังประชารัฐเขาออกมาปรามาสหรือจะมีมหัศจรรย์มีข้อมูล ฟ้าประทานพรลงมาให้พรรคก้าวไกลหรือพรรคเสรีรวมไทยพรรคอื่นๆที่เขา ไม่มีคอรหาเรื่องการซูเอียมีดิวอะไรลึกลับพิสดารพันลึกเนี่ยก็ต้องติดตามแต่เหนืออื่นใดอย่างที่บอกเสียงในสภาทำอะไรลุงตู่ไม่ได้หรอกนอกจากเสียงของ ผู้มีอำนาจพิเศษที่จะเลิกใช้หมากตัวนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการมองกันไว้แล้วแหละว่า
อ๋อ ครับ
ให้แนวรบ ให้โอกาสลุงตู่มาอีกครั้งไอเดือนกุมภาอาจจะยังไม่มีอะไรเพราะถ้าสถานการณ์ โควิดยังช่วยชีวิตลุงตู่อยู่ห้ามการชุมนุมอะไรต่ออะไรอยู่เนี่ยก็ไปดูแนวรบออกมาแนวต้านแถวแถวเดือนไม่เกินเดือนเมษาแต่ถ้าหากว่าเดือนเมษาลุงตู่ก็ยังสามารถตื้อประคองไปอยู่เนี่ยโอกาสที่อยู่ครบเทอมมีสูงแล้วนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นให้ดูจับตาดูสถานการณ์ด้วยความล้มเหลวเรื่องโควิดกับเรื่องของม็อบของราษฎรที่จะกลุ่มราษฎรที่กำลังก่อตัวแม้จะมีการจัดระเบียบยังไม่ค่อยลงตัวนะยังมี overlap ของกลุ่มย่อยๆอะไรต่ออะไรเนี่ยจริงๆเดี๋ยวค่อยมีเวลาสัปดาห์หน้าค่อยมาฉายให้ฟังว่าการขับเคลื่อนของ ม็อบที่ต่อต้านรัฐบาลเนี่ยจะต้องจัดยุทธศาสตร์ใหม่อยู่เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้คง ลาท่านผู้ฟังแล้วก็คุณปรเมศไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ